เสียงตามสาย ผีแม่บ้านโรงพยาบาลปีนัง กลางดึกสงัด หากโทรศัพท์ในห้องคุณดังขึ้น คุณจะรับไหมคะ มาเลเซียมีโรงพยาบาลเก่าแก่หลายแห่งที่ปิดตัวลงโดยไม่มีคำอธิบายที่ชัดเจน หนึ่งในนั้นคือโรงพยาบาลใจกลางเมืองปีนัง ซึ่งเคยเป็นทั้งศูนย์รักษาและโรงเรียนฝึกหัดพยาบาลมาก่อน แต่หลังปี หนึ่งเก้าเก้าแปด โรงพยาบาลแห่งนี้กลับถูกปิดลงอย่างเงียบๆ ทิ้งไว้เพียงเรื่องเล่าลึกลับจากพนักงานที่เคยอยู่ที่นั่น ซาร่าเป็นแม่บ้านที่เคยทำงานในโรงพยาบาลแห่งนี้ในช่วงปี หนึ่งเก้าเก้าห้า ถึง หนึ่งเก้าเก้าแปด ในช่วงท้ายของปีสุดท้าย ก่อนที่โรงพยาบาลจะปิด ซาร่าต้องเข้าไปพักในหอพักพนักงานหญิงที่ตั้งอยู่หลังตึกหลัก หอพักแห่งนี้ใช้โทรศัพท์บ้านเชื่อมต่อกับไฟต่างๆภายในโรงพยาบาล แต่ในคืนหนึ่ง เหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เวลาประมาณตีสอง ซาร่ากำลังจะหลับ แต่โทรศัพท์ในห้องเธอก็ดังขึ้น เสียงปลายสายเงียบสนิท ไม่มีคำพูดใดๆ มีเพียงเสียงสะอื้นเบาๆ ราวกับผู้หญิงคนหนึ่งกำลังร้องไห้อยู่ไกลๆ เธอวางสายและพยายามข่มตาหลับ วันรุ่งขึ้น ซาร่าเล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนแม่บ้านอีกคนฟัง คำตอบที่เธอได้รับคือ เธอรับสายจากห้องเจ็ดใช่ไหม ห้องนั้นไม่มีใครอยู่มาตั้งแต่พยาบาลคนหนึ่งผูกคอตายเมื่อสองปีก่อนแล้วนะ ตามบันทึกในหนังสือ The Hospital Files Ghost Cases of Penang ระบุว่าพยาบาลที่เสียชีวิต ชื่อว่านูรุน เธอเคยเป็นคนร่าเริงและอ่อนโยน แต่เริ่มมีอาการซึมเศร้าหลังการเสียชีวิตของผู้ป่วยเด็กคนหนึ่งที่เธอดูแล คืนนั้นพยาบาลกะดึกได้ยินเสียงร้องไห้ในห้องเจ็ด พวกเขาเคาะประตู แต่ไม่มีใครเปิด จนเช้าเจ้าหน้าที่เวรเปลี่ยนกะจึงเข้าไป และพบว่าเธอใช้สายโทรศัพท์ในห้องผูกคอตัวเองกับลูกบิดประตู นับแต่นั้นห้องเจ็ดก็ถูกปิดตาย ไม่มีใครเข้า ไม่มีใครออก แต่บางคืน โทรศัพท์ในห้องอื่นๆก็ยังคงดังขึ้นจากเบอร์ภายในที่ไม่อยู่จริง หลังจากคืนนั้น ซาร่าไม่กล้านอนคนเดียวอีกเลย ในคืนที่สอง โทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้ง เวลาเดิม เสียงสะอื้นเบาลงกว่าเดิม แต่ยาวนานกว่า ในครั้งที่สาม เสียงไม่ได้แค่สะอื้น มีเสียงคำพูดเพียงคำเดียวดังขึ้นเบาๆว่า ขอโทษ ซาร่าย้ายออกจากหอพักในวันรุ่งขึ้น โดยไม่เก็บของใดๆกลับมาเลย หลายปีต่อมา เธอให้สัมภาษณ์กับผู้เขียนหนังสือว่า ฉันไม่รู้ว่าเธอต้องการอะไร แต่ฉันรู้ว่าเธอไม่ได้ต้องการทำร้ายใคร เธอแค่ต้องการให้ใครสักคนฟังเธอ